กับยา
เด็กๆ
เล่นด้วย
เด็กๆเล่นกองดินครับ อันนี้เอาปั้นครับ วิ่งเล่นกับพี่ๆครับ
ลึกๆ
ไอ้คิม พี่แคน แล้วก็พี่ปื้ม
ก็กิน
วันปิดเทอมครับผม ทำอะไรกันเด็กๆ
ขุด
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 ใช้มือขุด
จะจะให้ไอ้ปั้นมาตกลงไป
ว้าย
อย่าอย่าอย่า
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ห้ามเอาดินใส่กันเนอะ
ที่ตำส้มตำ
หายใจไม่ออกเลย ระวังระวังปื้มอย่าเอาไปแบบนั้น
จะขุดแบบลึกๆเลย แบบให้มันเป็นที่อยู่ของเรา สร้างเองกับมือ ต้องได้ช่วยชนะ เออเฮ้ยพันพันพอแค่นั้นพอแค่นั้นพอ พอแล้วพอแล้ว ดูยากมากเลยเดี๋ยวทดสอบความลึก เออพอได้อยู่ไปออกออกแล้วเราต้องขุดต่อ
โอ้ยเจ็บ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 
ปั้นลงไป โอ้ยปั้น
อืม
ปั้น
อืม
เดี๋ยวน้องลงไปสิ ครับ ลงลงไปลงไป
อย่าเอาดินใส่น้องนะให้น้องเล่นดิ
ไอ้บ้านไอ้บ้านดูในมือครับ แบบอยากอยากแบบอยากขุดลงไปให้ลึกแบบ
อลิสาได้บิน
มากมาก ไม่ได้ดูละ
หืม
ลูกถึงแบบประวัติศาสตร์ที่
เอ้ย
กัน อ่ะทำไม ก็ก็กับ
โอ้ย
ปั้นเป็นไง
พูด
ขุดอ๋อ
เดี๋ยว พ่นลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเด็กๆขุดหลุม
ลึกอยู่
ไงปื้ม
เพื่อบอกออก
ปื้มดูดู
ทำไมในใต้นี้มันเย็น เออแล้วมันเย็นแต่มันหายใจไม่ออกใช่ เดี๋ยวลองทดสอบดูเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ปั้นลงไป
บ้าน
น้อง แป๊บนึง
ทุกคนเมื่อกี้
อ่ะ
โกโก้กับวิวมันเลียปากกันอะมันเป็นเกย์
โอ้มันเป็น
แต่
หมา
แต่
อืม
น้องน้องออกน้องออก
แต่แต่บิวมันเป็นผู้หญิงนะ
แล้วก็โกโก้มันก็เป็นผู้หญิง
เป็น เป็นผู้ชาย
ใช่ไง โกโก้ ไปถามป้าผมดู
ครับผม
เออจริงเหรอมันเป็นเกย์
ไอ้แบบนี้มันคือผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงค่ะ
เฮ้ย
โกโก้
ผู้หญิง
เขาเป็นผู้หญิงค่ะ โตเป็นผู้ชายค่ะ ระวังมันโดนตากัน
ระวังโดนตากัน
เล่นนะ
พี่ระวังโดนตากัน
เพราะว่ามันเป็นฝุ่นแล้วเข้าตามันลำบาก
อืม
เออเข้าหูก็เช่นกัน